อ๋อเปียก อากาศกำลังดีอยู่เลยฝนมา
ก็ดีนะที่เราไม่ไปติดอยู่ตรง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผมเดี๋ยวโอเคเราเข้าไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้คิดถึงห้องน้ำมากอยากอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูเนาะว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับไปเด็ดแน่นอน อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมสดชื่นสบายตัว บ่าย 2:30 <laughs> เดี๋ยวเราจะขับมอไซค์ไปที่ร้านไอศครีมนะครับ
ไปหาอะไร
ไปดับร้อนกันหน่อย
ไปหาอะไรกินเย็นๆสดชื่นสดชื่น
นี่ไม่ไกลนะเพราะว่าเมื่อกี้นั่งรถก็ผ่านมาเนี่ยแถวๆที่พัก
ใช่ ใช่
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะเฮ้ยเพราะเราขับมอเตอร์ไซค์ไปดูนะ
อ่าฮะ ใช่
โอเคไปครับเพื่อนๆน้ำมันยังเหลือนะนี่เหลือ1ขีดนะครับเดี๋ยว
ได้เลย
ไปดูว่า1ขีดจะขี่ได้กี่กิโลไปขึ้นได้เลย
ไอ้อันนี้มัน
เดี๋ยวเราขอเซตก่อน เซต0แล้ว00พร้อมไหม
พร้อม
Let's go
ไป
ไป อันนี้ Navigator เปิดแผนที่ด้วย
ยังไม่ต้องเปิดไปก่อน
<laughs> โอเคไป ยูฮู ว้าวอากาศดีมาก เมื่อวานอากาศร้อนวันนี้อากาศดี
ไม่มีแดดเลย
ว้าวยูฮู เช่ามอไซค์ขี่สบายมากเลยนะ <laughs> ฟินดี เราขับมาประมาณแค่2โลขับมา2โลมาถึงร้านไอศครีมแล้ว นี่ร้านไอศครีมร้านนี้โอ้คนเยอะเลยนะ นี่ ไปโอเคไปกินไอติมกันครับผม ชื่อร้านโซกูดกินละกูด กินละโซกินละกูด ไปครับ เราต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ
กาแฟมัทฉะไอศกรีม
ว้าวไอติม
มอนค่ะ Rocky Road พิทาชิโอค่ะ
อืมอันไหนขายดีคะ
ว้าว
Rocky Road ขายดีสุดค่ะ
ล็อกกี้โรส
ล็อกกี้โรสน่ากินนะ
ณวันนี้นะคะ
ไอที่อะไรนะ
ล็อกกี้โรสเหรอ
ล็อกกี้โรส
ล็อกกี้โรสหนึ่งค่ะ
นี่โยเกิร์ตได้แล้วไม่ใช่โยเกิร์ตสิไอศครีม
ล็อกกี้โรสล็อกกี้โรส
<laughs> ล็อกกี้โรส <laughs> ได้แล้วนี่ล็อกกี้โรสนะครับว้าว นี่ได้มาอีกหนึ่งอย่างแล้วไปชิมกันดีกว่า ชิมดูสิ อร่อยนะ
อืม
ช็อกโกแลตแบบ หนาแน่นมากนะเขาเรียกว่าหนาแน่นเขาเรียกว่าอะไรเข้มข้น ช็อกโกแลตเข้มข้นดีมากเลย อากาศดีด้วยลมเย็น
อืม
คือกับเมื่อวานมากเมื่อวานนี่คือแดดแบบแดดเปรี้ยงเลยอ่ะ
ชิมอันนี้อร่อย เลมอนโยเกิร์ตอร่อยมาก
เมื่อกี้อันนี้คือช็อกโกแลต ก็เหมือนคือช็อกโกแลตเข้มข้นอ่ะ
มันคือช็อกโกแลตใส่ถั่ว
อร่อย อันนี้โยเกิร์ตเลย
เลมอน
ออกเปรี้ยวอยู่นะแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากถ้าอันเปรี้ยวมากอ่ะพี่เขาเตือนเลยว่าเดี๋ยวมันจะเข็ดฟัน <laughs> รู้สึกมันขาดน้ำตาลมาช่วงหนึ่งอะ เนาะใช่ไหมพลังงานหายหดหาย เป็นแบบ ช็อกโกแลตนะ แล้วก็มีถั่วอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ อันนี้อีกรสหนึ่งเป็นนี้หน้าตามันดีนะวันนี้อากาศไม่ร้อนไม่แดดด้วย ถ้าแดดนี่คือไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไปกินไอศครีมมาแล้วเราก็เปลี่ยนที่นะครับเรามากันที่โรงแรมชื่อว่า
ทูลานี่บีช ไม่มี beach วะเอาใหม่
ทูลานี่รีสอร์ทเกาะกูด
ทูลานี่รีสอร์ทเกาะกูด
ไม่ไกลเนาะห่างจากร้านไอศครีมมาประมาณแค่2 กิโล
ใช่
เรามาทำไมเราจะมาคาเฟ่
ใช่
ที่โรงแรมนี้นอกจากจะเป็นที่พักติดทะเลแล้วเนาะก็มีคาเฟ่ด้วย
ใช่
ปะคาเฟ่ชื่อว่าสกุตกา
สกุปก้า
อ๋อแต่สามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปในโรงแรมได้นะคะไม่เป็นอะไรเพราะว่าข้างในวิวดีมาก
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะถ้าเป็นกาแฟก็คือสั่งแบบ
ครับ งั้นเดี๋ยวไปกินกาแฟ
ได้ค่ะสั่งแล้วก็ให้เขามาส่งตรงนี้ได้เลยนั่งชิลดูทะเลตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เราสั่งเสร็จแล้วก็เดินเอาแก้วมานั่งตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะหรือไม่จะนั่งเลยเดี๋ยวหนูให้ทางพนักงานเขาเอาเมนูมาให้ก็ได้
เมื่อกี้ทางน้องเข้ามาบอกว่า
อืม
คือถ้ามาที่นี่ ไม่ต้องพักก็ได้
ใช่
คือแต่ว่ามาสั่งกาแฟแล้วมานั่งริมหาดเอาวิวหรือใช้ เขาเรียกอะไร facility เอาโรงแรมเอาสระว่ายน้ำที่นี่ก็ได้
ใช่
ดีนะ
ใช้สระว่ายน้ำตรงนี้ได้เลยถ้าสั่งอาหารเนี่ยริมทะเลเลย
สั่งร้านกาแฟไอ้ชื่อร้านสกูก้านั่นแหละ
สกุปก้า
เพราะว่าเป็นเครือเดียวกันเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ นี่ตรงนี้ที่เขาบอกว่าใช้ได้ สระว่ายน้ำตรงนี้นะครับใช้ได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นที่พักนะครับของที่โรงแรมที่พักเขาก็โอเคเลยนะนี่เป็นที่พักแล้วก็มีอ่างข้างหน้า แล้วก็เป็นวิวทะเลแบบนี้ นี่อ้าวมีคนนั่งแล้ว มีคนนั่งรอให้ถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
ให้จะไปสั่งอาหารรอ
<laughs> เนี่ยแล้วก็วิวนี้เลย นี
เอาตรงนี้หรือเอาตรงนู้น
่ นั่งได้หมดเลยทั้งหมดเลยว้าว วิวสวยมา
วิวสวยมากไปสั่งกาแฟดีกว่า
กดูดิ เนี่ยดูสิ วิวสวยมากถึงแม้เราจะเที่ยวตามสภาพ แต่ว่าก็เฮ้ยสภาพมันดีนะ
สภาพด
เฮ้ยสภาพมันโอีเค ถ้าพักโรงแรมนี่สบายเลยนะ
เออ
ตรงนี้คลองเจ้าแล้วก็แบบถ้าพักเนี่ยก็คือเดินข้ามไปได้เลย
เออโรงแรมนี้น่าสนใจนะ
น่าสนใจนะครับ เดินข้ามไปตรงนู้นอ่ะเป็นหาดทรายแล้วดูทรายขาวด้วยนะทรายเขาแบบทรายเขาสวยอะดูดีอ่ะเออเนี่ยดูดิ เฮ้ยว้าว
ว้าว
ไปเดี๋ยวไปสั่งกาแฟมากินตรงนี้กันดีกว่า ดีครับ
ต้องลืมถ่ายกล้องค่ะ
สคุกกาคาเฟ่ ถ่ายไหมล่ะ เปิด8 โมงถึงเที่ยงคืนอู้
โอ้
เปิดดึกเลย ไป สวัสดีครับ สั่งกาแฟครับ
เดี๋ยวจะไปนั่ง
จะ
ทานในโรงแรมค่ะ
โอ้โห ร้านสวยนะ โอ้ ร้านสวย มา เดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟกันก่อน
กินค่ะ เดี๋ยวจะนอนตรง
ชิลดีนะเขาว่าโอเคเลยนะ บรรยากาศดีอ่ะ ไม่มีแดดด้วยดีตรงที่มันไม่มีแดดอ่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้แดดไม่มีแล้วลมแบบลมเย็นๆอย่างเงี้ยนอน แล้วนอนฟังเสียงทะเล แล้วก็มีลมเบาๆ ตรงนี้ก็สามารถลงเล่นน้ำได้ใครจะมาเล่นก็ได้ หลังจากที่เราดื่มด่ำกับบรรยากาศอันสุดแสนจะ perfect แนะนำเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องพักที่นี่ก็ได้ เขาก็ใจกว้าง ขอแค่ซื้อกาแฟซื้อเครื่องดื่มอะไรเงี้ยมานั่งกิน
หรือจะพักกับเขาก็ได้นะคะ
เออ
หรือจะพักกับเขาก็ได้ที่พักเขาก็ค่อนข้างน่ารัก
ใช่
เป็นสไตล์แบบเกาะกูดอ่ะมันจะมีความใบจากบ้านไม้อะไรอย่างงี้
ถูก 5 โมงละเดี๋ยวที่ถัดไปของเรานะครับก็คือ
กลับโรงแรม
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันนะครับไปเดินชมวิวทะเลที่โรงแรมกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพราะวันนี้มัน
อากาศมันดี
อากาศมันดีมัน perfect ไม่มีแดดอะ
ใช่
เราก็ไปเหมือนเดิมแว้นไป
แต่วันเนี้ยเราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตก
เออใช่
ใช่ เมื่อวานเนี่ยดีแล้ว
เมื่อวานสวย
เมื่อวานสวยไป
นี่คันนี้คันของเราไปเดี๋ยวเราแว้นกันต่อนะครับผมไปสายแว้นลุยเชไม่เชไม่วีไม่วีวีดีดีดีวีวีบอเดไม่วีวีบอเดมาดี
โอ้ยจะรำคาญอะไรก่อนดี
เช ไม่เช ไม่
โอ้ยปวดหู
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วนะครับผมนี่กระพริบพอดีกระพริบ1ขีดพอดีเมื่อกี้
อ้าวหยุดกระพริบไปแล้ว
หยุดกระพริบไปแล้ว <laughs> แสดงว่ายังขี่ได้อีก
เออแสดงว่ายังได้
ยังได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วก็ขี่ไปวันนี้แค่ประมาณ9โลเองนะครับเนี่ยไม่ไกลเลย
อืม
นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบขี่ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรมากไปสัก 4-5 ที่อย่างเงี้ยน้ำมัน1ขวดน่าจะได้พอดีเลยก็หมดเวลาพอดีตอนนี้5โมงเพราะว่าเราไปเอารถเมื่อวาน6โมงนะครับผมเดี๋ยวเราไปคืนรถกันนะครับแล้วก็ไปเดินที่พักริมทะเลของเรากันต่อดีกว่า ไป เร็วอุ้ยไป5 โมงแล้วเร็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 ว ดูบรรยากาศตอน5 โมงนะครับ5 โมงครึ่งวันนี้บรรยากาศดีมาก ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงแรมของเรานะครับสยามบีชรีสอร์ท
เย่
at เกาะกูดบรรยากาศแตกต่างจากเมื่อวานก็คือไม่มีแดด
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้แบบวิวพระอาทิตย์ตกดินเนาะแต่ว่าได้วิวแบบความเดินแล้วแบบมันชิลๆดีอ่ะไม่ร้อน เดี๋ยวเราไป เดินถ่ายรูปโอเอนะครับแล้วก็ถ่ายวิวกันดีกว่านะครับผมไป ฝนมาแล้วไปดีกว่าเราไป ฝนตกฝนตก ดูดีฝนมาซะงั้นโอ้โห อะไรวะ อากาศกำลังดีอยู่เลยฝนมา โอ้ย
ก็ดีนะที่เราไม่ไปติดอยู่ ตรงกลางทางอะ
ใช่ แต่ดีมากเลยนะฝนตกอากาศมันเย็น
ใช่
ชอบ
แต่เราตัดสินใจถูกรู้ป้าวันเนี้ย
อืม
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราตัดสินใจเช่ามอไซค์ไปแล้วแล้วเราก็ออกมากินข้าวข้างนอกได้แล้วอากาศกำลังดีๆอ่ะเออส่วนวันเนี้ยถ้าเราเช่ามอไซค์ตอนเนี้ยเราก็คงไปไม่ไหวอ่ะ
เออ ใช่ เออ ใช่ถูก
เราก็ต้องกินโรงแรมนี่แหละเหมือนตามที่เรา
เออ
plan เลย
เราก็เลยใช้มอเตอร์ไซค์ไม่คุ้มแน่เพราะเราแผนตอนแรกว่าเราเช่ามอเตอร์ไซค์วันนี้
ถูก ใช่
หลังจากขึ้นเรือเนาะ
ใช่แล้วก็ไปกินข้าวข้างนอกตอนเย็น
เออถูก
เออ
สรุปว่า เราเปลี่ยนใจทันพอดีไปเช่าเมื่อวานเย็นนี้ไม่ได้กิน
ใช่ เย็นนี้กะว่าจะกินโรงแรมอยู่แล้วก็เลยเออพอดีเลยฝนตกแล้วแล้วก็
อืม
เนี่ยเดินไป
นี่คือบรรยากาศตรงหน้าห้องของเราเลยนะครับ เป็นไงเมื่อกี้ฝนอยู่ดีมันก็กำลังถ่ายรูปแล้วมันก็พึ่มลงมาเลยแล้วเราก็รีบวิ่งมาสุดท้ายพอมาถึงที่พัก หยุดแล้ว ตอนนี้หยุดแล้วนะครับแต่ยังมีลมแล้วก็ดูจากท้องฟ้าก็ยังเชื่อไม่ได้ว่ามันจะมาอีกนะครับ <laughs> นี่คือการเที่ยวตามสภาพในช่วงฤดูฝนที่เกาะกูดนี่เห็นไหม สนุกดีนะคาดเดายากอากาศนี่แหละคือความสนุกมาอีกแล้วฝนตกมาอีกแล้ว
เหรอ
ใช่เนี่ยมาแล้ว
เออมันมาเป็นระลอกระลอก
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนเราจะอาบน้ำ
กินข้าว
กินข้าวกินข้าวที่ไหนก็กินข้าวที่นี่แหละที่ร้านอาหารใกล้ที่พักของเรา ฝนตกแป๊บเดียวไม่เกิน 10 นาที ตอนนี้ ฝนหยุดแล้วนะครับ เสียดายสะพานนี้ชำรุดนะครับ ตอนที่เรามาเขาก็เลยปิดนะครับ ไม่สามารถให้เดินเข้าไปได้ ตอนนี้ under maintenance ก็เมื่อกี้ไปสอบถามพี่พนักงานมาเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้แบบลมเบาๆ ในช่วงที่แบบคลื่นเบาๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะซ่อมตัวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองโทรเช็คกับที่พักดูนะ ถ้าเกิดจะมาพักแล้วก็จะมาเดินสะพานนี้ว่าซ่อมเสร็จหรือยังลองเช็คอีกทีหนึ่ง โอเคเลยนะ บรรยากาศดีมากเลยนะ ทั้งแถบเนี่ยไม่มีใครเลย ดูดิ
ไม่อยู่เลย
ไม่มีเลย
เหมาเราเหมาหาด เหมาหาดบางเบ้า
ไม่มีใครเลย ดูดิ ว้า เหมาทั้งหาดอะ รู้ไหมเหมาทั้งหาดแบบนี้จ่ายเท่าไหร่ เราจ่ายเยอะนะ การที่แบบเหมาอย่างเงี้ย
ยอด
เราต้องเอาให้คุ้ม เพราะเราเหมาทั้งหาดนี้มาแล้ว น้ำมา น้ำมา น้ำมาหนีน้ำ
นี่มันมุมอะไรเนี่ย
เปียก โอ้เปียก
ว้า
<laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย
ผัดพริกแกงทะเล
ว้าว
และนี่ ข้าวผัดต้มยำทะเล
ว้าว อยู่ที่บรรยากาศ ริมทะเล เย็นวันนี้เรามาทานข้าวกันที่ร้านอาหารที่ที่พักของเรานี่แหละ สยามบีชรีสอร์ทนะครับ ก็คือมีร้านอาหารด้วย
มีบาร์ด้วยนะ
มีบาร์เนี่ย บาร์ด้านหลังเราเนี่ย ใครอยากกินบาร์อยาก dance ต่อกินเหล้าด้านหลังได้เลย เป็นบาร์ชิคๆชิลๆนะครับ
แอบให้ดูนิดนึง
นี่ด้านหลังเรานี่เอง ชิลๆบรรยากาศได้ด้วยริมทะเล อุ้ยออกจากกล้องก่อน <laughs>
อ่ะ
แล้วก็มื้อนี้เราเหมาทั้งโซนนี้เหมาอีกแล้ว นอกจากเราจะเหมาหาดเมื่อกี้เราเหมาทั้งโซนอีกแล้ว เป็นไงเหมา เนี่ยเราเหมาหมดเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะเพราะว่าก่อนเรามาฝนตกไง
ใช่
เมื่อช่วงเย็นเมื่อกี้นี่แหละฝนตกเขาก็เลยมูฟไปข้างในหมด ก็เหลือแต่โต๊ะข้างนอกใช่ไหมแต่ตอนนี้มันหยุดตกแล้วเราก็เลยสั่งอาหารแบบ สั่งจานเดียวไงแล้วขอพี่เขาบอกว่าสั่งจานเดียวมานั่งนี่ได้ไหมถ้าฝนตกเราหยิบยกวิ่งอย่างเดียวเลยเป็นป่าราบพี่เขาบอกโอเคได้วิ่งง่าย
ใช่
<laughs> นี่แหละโอเคเดี๋ยวเรามากินอาหารที่ร้านนี้ดูกว่านะครับเรามาชิมกันดูนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวอย่างแรกนะเรามาชิมอันนี้ก่อนของผมเองนะครับก็คือข้าวผัดต้มยำทะเล จานใหญ่อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวมาชิมดูนะครับ อร่อย
อร่อยเหรอ โอ้
อร่อยเป็นข้าวผัดกลิ่นต้มยำแซ่บอร่อย โอเคเลย อร่อยอร่อย
ลองชิมพริกแกงดิ
ว้าวพริกแกงก็แบบ เยอะๆดีนะนี่ ให้กุ้งให้ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นพริกแกงทะเลเนาะ
เออ
มาดูซิว่าพริกแกงที่นี่จะเป็นไง พริกแกงก็อร่อย
เหรอ
อร่อยอ่ะ โอเคเลยพริกแกงที่นี่เผ็ดจัดจ้านดีอร่อยนะอร่อยโอเคเลย
<laughs>
ใครมาเกาะกูดนะก็จะมีร้านอาหารที่แบบฮิตๆหลายร้านเนาะ ร้านซีฟู้ดอย่างเมื่อวานที่เราไปกินร้านนุชเหลืองเนี่ยก็อร่อย
อืม
อันนั้นอร่อยเลยประทับใจแล้วก็ร้านนี้ถ้าใครยังคิดไม่ออกอยากกินร้านแบบบรรยากาศวิวทะเลแบบเนี้ยก็มาได้นะครับเนี่ย มาได้ที่ร้านสยามบีชนะครับ แต่ว่าตอนเย็นเนาะถ้าใครเช่ามอเตอร์ไซค์มาก็เปิดแมปขี่เข้ามาเลยแต่ว่าทางเข้าก็อาจจะมืดๆนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาอะไรมันมืดนิดเดียวสั้นๆนะครับ สบาย เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับเพราะว่า คนถือกล้องตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว <laughs> หิวคนถือกล้องบอกว่าได้หรือยังฉันกินได้หรือยัง โอเคครับไปก็ สำหรับทริปของวันนี้นะครับที่เกาะกูดก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็ไปดูนะว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนต่อนะครับผมยังไม่หมดนะ ของเราจะมีทริปที่นี่อีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตราดอีก1วันตอนขากลับไปเที่ยวแน่ครับโอเคบาย